หัวใจแทบวายกับนัดชิงฟุตบอลโลกที่โคตรมันและการคว้าแชมป์ของอาร์เจนตินา สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ คิกออฟ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมนัดชิงชนะเลิศ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ระหว่างทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติฝรั่งเศส เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับ ใครที่ได้ดูเต็มๆเกมนะครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายเลยละกันนะครับ เพราะว่ามันพลิกไปพลิกมานะครับ เหมือนกับว่ามันจะเข้าทางของอาร์เจนตินาแล้วก็ตาม เหมือนอาร์เจนตินาจะสามารถปิดกล่องไปได้แล้วก็ตาม แต่สุดท้ายมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ ส่วนรายละเอียดในเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มันพลิกไปพลิกมาแบบไหน ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ สนับสนุนโดย ฮานามิ ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นัดชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินา แชมป์ทวีปอเมริกาใต้ ที่พวกเขามาด้วยความหวังที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบ สามสิบหก ปี แล้วก็เป็นการคว้าแชมป์ที่เติมเต็มโทรฟี่ให้กับลีโอเนล messi พบกับทีมตราไก่ฝรั่งเศส แชมป์เก่าที่ลุ้นเป็นทีมแรกในรอบ หกสิบ ปีนะครับ ในการป้องกันแชมป์โลกที่สนามลูซาอิลไอคอนิกสเตเดียมนะครับ เริ่มเกมเป็นทางอาร์เจนตินาครับที่ครองเกมได้แล้วก็ต่อบอลได้อย่างน่ากลัวนะครับ มีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งนะครับ ในขณะที่ทางทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยหาบอลไม่เจอเลยนะครับ ได้แต่ตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับเท่านั้น สุดท้ายอาร์เจนตินามาได้ลูกจุดโทษนะครับ จากการที่อุสมันเดมเบเล่ไปทำฟาวล์อังเคิลเดมาเรียในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นลีโอเนล messi นะครับ รับหน้าที่สังหารจุดโทษไม่พลาด ยิงประตูออกนำไปก่อนนะครับ ทำให้อาร์เจนตินานำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับจากนั้นทีมฟ้าขาวยังร้อนแรงไม่หยุดนะครับ ได้ประตูหนีห่างเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบหก นะครับ จากจังหวะการสวนกลับแล้วก็เป็นอังเคิลดิมาเรียนะครับ ยิงเข้าไปก่อนหมดเวลาครึ่งแรก ครึ่งแรกอาร์เจนตินานำ สองศูนย์ นะครับ หลายๆคนก็คิดแล้วแหละว่า มันต้องจบแบบนี้แน่ๆ เพราะว่าสถิติในการยิงประตูของฝรั่งเศสในครึ่งแรกนะครับ พวกเขาไม่มีโอกาสยิงเลยสักครั้ง แต่พอครึ่งหลังมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ แม้ว่าทางอาร์เจนตินาจะทำเกมได้ดีกว่าก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถที่จะยิงประตูตอกฝาโลงได้สำเร็จนะครับ จนกระทั่งนาทีที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ เป็นจังหวะที่ทางฝรั่งเศสได้ลูกจุดโทษครับ แล้วก็เป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับ ยิงไม่พลาด ไล่มาเป็น สองต่อหนึ่ง ครับ ทีนี้โมเมนตัมมันเหวี่ยงมาทางฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังใจมาเต็ม พวกเขาวิ่งสู้ฟัดครับ กลายเป็นว่าไม่ถึงสองนาทีครับ ฝรั่งเศสสามารถตีเสมอเป็น สองต่อสอง นะครับ จากคิเลียน เอ็มบัปเป้คนเดิมนะครับ ทำให้สกอร์มันเสมอกัน แล้วก็กลายเป็นว่าต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก สามสิบ นาทีครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ มันก็เป็นการวัดเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะนะครับ ทางฝรั่งเศสอุดมไปด้วยนักเตะอายุน้อยครับ สามารถวิ่งกดดันอาร์เจนตินาได้อย่างดุดันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะยิงประตูออกนำอาร์เจนตินาได้ กลายเป็นว่าอาร์เจนตินาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งนะครับ จากลีโอเนล messi เป็น สามต่อสอง เทพนิยายเหมือนขีดมาให้ messi เป็นพระเอกเลยครับ ยิงสองประตูในเกมนี้ และนำฝรั่งเศส สามต่อสอง และพอออกนำนะครับ ทางอาร์เจนตินาก็โชว์ความเก๋าครับ พยายามครองบอลมุมธง ไม่ให้ฝรั่งเศสแย่งบอลไปเล่นได้ง่าย แต่กลับกลายเป็นว่าฝรั่งเศสครับมาได้จุดโทษในช่วงท้ายเกม และก็กลายเป็นว่าเอ็มบัปเป้ครับยิงจุดโทษตามตีเสมอเป็น สามต่อสาม แล้วก็กลายเป็นแฮตทริกของเอ็มบัปเป้ในเกมนัดชิงชนะเลิศนะครับ ส่งให้เขานำเป็นดาวซัลโวที่ แปด ประตูครับ หลังจากนั้นครับทั้งสองทีมก็มีโอกาสที่จะใส่สกอร์เพิ่มเติมนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถทำอะไรกันได้ สุดท้ายต้องไปดวลกันที่การยิงจุดโทษครับ แล้วผลก็คือทางอาร์เจนตินาแม่นการยิงจุดโทษมากกว่า ส่งให้พวกเขากลายเป็นแชมป์โลกในรายการฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็ทำให้ทางอาร์เจนตินาคว้าแชมป์นี้มาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบหก ปีแบบดราม่าสุดๆเลยนะครับ ใครที่ได้ดูเกมนี้นะครับ เล่าให้กันฟังหน่อยว่าตื่นเต้นขนาดไหน ชอบลูกยิงลูกไหน หรือว่าหัวใจจะวายเหมือนผมหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน ฝากกดติดตามทุกช่องทางของ คิกออฟ ด้วยนะครับ ทั้งทาง YouTube Channel Facebook รวมไปถึง TikTok นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ